ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปรากฏว่าเกิดปรากฏการณ์หมวกเมฆสีรุ้งเขาว่าสวยงามมากมันเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะไปดูกันนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนต้องบอกว่าหลายคนตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวค่ะถึงกับฮือฮาเลยนะเพราะว่าก้อนเมฆสีรุ้งคล้ายกับธงชาติไทยปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หลายคนเนี่ยต้องหันมามองบนท้องฟ้าไปทางทิศตะวันตกช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าจะเห็นได้ว่าสวยงามมากค่ะก้อนเมฆขนาดใหญ่บดบังแสงดวงอาทิตย์และที่จุดด้านบนสุดของก้อนเมฆกลายเป็นสีต่างๆหลากหลายสีสันลักษณะแนวนอนมีทั้งสีแดงสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีเหลืองด้วยบางคนเนี่ยบอกว่าเออมันคล้ายกับธงชาติไทยเลยชาวบ้านที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งผู้ปกครองก็ไปรับนักเรียนกลับบ้านต่างก็จอดเลยนะจอดปุ๊บหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายบันทึกเอาไว้เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกและด้านขวาของก้อนเมฆได้สะท้อนกับแสงอาทิตย์เป็นสีเหลืองทองอร่ามตาเลยทีเดียวค่ะ
ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปรากฏการณ์หมวกเมฆสีรุ้งเมฆสีรุ้งนะครับก็เกิดจากการหักเหของแสงนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะหลายคนก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของใครหลายๆคนนี่ก็เป็นภาพที่ประจวบคีรีขันธ์พาคุณผู้ชมไปเชียงใหม่กันต่อเลยครับท้องฟ้างดงามจับตาจริงๆครับบางคนบอกจับใจด้วยนักท่องเที่ยวไปเฝ้ารอชมและเก็บภาพความประทับใจ
ค่ะ
กับแสงแรกของวันใหม่ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับนี่แหละคนเตรียมเก็บเสื้อผ้าแล้วนะนะไปเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะ
อืม ขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือไปรับลมหนาวดอยอินทนนท์ยอดเขาที่สูงที่สุดของเมืองไทยที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่มวลอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมนะครับอากาศก็เหลือเลขตัวเดียวนี่นี่นี่กิ่วแม่ปาน
โอ้โห
เมื่อเช้านี้เจ็ดองศาเซลเซียสครับนะส่วนบนยอดดอยเนี่ยอยู่ที่แปดองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ถ้าเกิดที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อยู่ที่สิบสององศาเซลเซียสครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเสาร์นี้หนึ่งพฤศจิกายนเตรียมเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหลังจากที่ปิดพื้นที่เพื่อธรรมชาติได้ฟื้นตัวมานานถึงหกเดือนในช่วงฤดูฝนหนึ่งพฤศจิกายนนี้จะเปิดแล้วนะคะเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ